สวัสดีจากสวีเดนพบกับแม่ตะกี้อีกแล้ววันนี้มีเมนูนำเสนอแปซาค่ะทุกคนมีกุ้งแล้วก็มีขาหมูนะคะ ขาหมูฉ่ำๆกับน้ำจิ้มทำเองค่ะอร่อยมากสูตรนี้นะคะฝรั่งติดใจกินทุกสัปดาห์ก็ไม่เบื่อค่ะนี่เลยผักของเราประมาณนี้นะคะ ได้จากวิลลี่ส์มีขนมจีน แล้วก็ผลไม้นะคะ ประมาณนี้ค่ะวันนี้อาหารเย็นของเราฉ่ำๆฝรั่งน้อยชอบมากดีใจ <laughs> เนี่ยนะคะมีคนถามว่าอยู่นู่นได้กินอาหารไทยหรือเปล่าอยากกินเมนูไหนจัดไปค่ะแม่ตะกี้สามารถทำได้ทุกเมนูที่อยากกินนะคะหาซื้อไม่ได้ค่ะต้องทำเอง
ฝรั่งกินแปะซะเป็นอาหารชอบของเขาแหละ แซ่บบอป๊าป๊า
แซ่บ
แซ่บ พี่ใจมินช่วยยาย ไม่กินนะแต่ว่าช่วยยาย แซ่บบอยาย อย่าบอกว่าได้คำไง เวลากินเขาไม่ให้พูดนะลูก เราดูยายเป็นตัวอย่างที่จริงมันคำใหญ่มากใช่ไหม ผักได้แบบ อันนี้มันห่อได้ดีนะมันเป็นพอดีด้วย สลัด มีกุ้งด้วยมีใครจะกินอะไรก็จัดไปดูฝรั่งจะห่อนะดูเขาจะห่อเป็นไหม ดู professional fix อะ ดู professional ทำ เฮ็ดก็เป็นป้าดเฮ็ดก็เป็น โอ้คันเยอะแล้วโอ้ This good salad นะป๊าป๊า perfect เลย มาดู นี่นะคะได้กินอาหารรสชาติบ้านเราก็มีความสุขนะคะส่วนอีแม่ค่ะก็มีลูกติดนะคะนั่งก็นั่งด้วยกันจากเก้าอี้ตัวเองไม่ยอมนั่งนะคะนั่งเป็นกำลังใจแม่นั่งแบบติดตัวกันเลยจ้าส่วนเด็กๆนั้นก็ทานแล้วนะคะก็เหลือแต่ผู้ใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นอาหารเย็นของเราวันนี้ใดๆคือเอ็นดูสาวหล่ามากไม่ว่าจะทำอะไรติดแม่มากโตมาแล้วมาดูคลิปย้อนหลังนะลูกว่าหนูติดแม่ขนาดไหน <laughs> ชีวิตแม่ลูกอ่อนนะเนาะข้าวก็ต้องกินลูกก็ต้องเอาจ้าคุณฝรั่งก็ทานอย่างอร่อยอร่อยปกตินางจะไม่ทานอาหารเย็นเยอะนะทุกคนแต่ถ้าทำเมนูนี้แล้วกินแบบอิ่มสบายใจคำใหญ่ๆไปเลยจ้าชำนาญมากนะดูวิธีการกินของเขาตอนแรกๆทำไม่เป็นนะแต่ตอนนี้เชี่ยวชาญมากๆขอบอกไว้เลย
เดี๋ยวนี้ ภาคเอเชียมีเกือบทุกห่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
จริงๆอ่ะ ว่าชอบไปดูแค่
วิลลี่ส์ มันเหมาะกับการทำห่อแป๊ะซาพอดีเลยผักอันนี้นะ ตอนแรกใส่แต่อันสลัดอันเทียนที่มันกรอบๆแต่มันห่อแล้วมันแตกไง
นี่เลย ใส่หมูใส่กุ้ง เฮ็ดให้กินเทื่อเดียวเท่านั้นละฝรั่ง ติดใจจ้า
มันหนีแน่กอดมัน กอดมันใหญ่
มาคำใหญ่ๆ
แต่ก่อนใหญ่มาก
ฉ่ำๆไปเลยจ้า
ย่างไปแบบย่างไป มาค่ำลูก
แซ่บ โอเค ขออนุญาตกินต่อลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่เจนนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ